บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม วิธีการแข่งขันบนบันไดยาว หนึ่งหมื่น เมตรจักรพรรดิซวนเทียนสวมชุดคลุมสีทองราวกับเทพเจ้าที่แท้จริงเสียงของเขาดังและทรงพลังดังก้องไปทั่วบริเวณทุกคนมาจากแดนไกลโปรดปีนขึ้นไปบนภูเขา เขาทำท่าทางเชิญชวนเมื่อเสียงของเขาดังก้องผู้คนที่เชิงเขาเริ่มปีนขึ้นไปอย่างมีระเบียบหลังจากที่ปรากฏตัวบนยอดเขาแล้วสาวกบางคนก็มาทักทายพวกเขาและพาพวกเขาไปยังยอดเขาต่างๆของนิกายเอ็กวนเชียน เพื่อพักหลังจากที่ทุกคนจัดที่พักเรียบร้อยแล้วในขณะนี้ห้องโถงใหญ่หลักของนิกายซวนเทียนผู้คนมากมายมารวมตัวกันที่นี่หัวหน้าคือเอ็กวนเชียนเชิงหวงรองลงมาคือคณบดีแห่งเทียนยูอัน จักรพรรดิชั่วร้ายและแข็งแกร่งเช่นดิเชียนผู้คนที่แข็งแกร่งประมาณสามสิบคนรวมตัวกันในห้องโถงใหญ่จักรพรรดิเอ็กวนเชียนเศษนั่งในตอนแรกมองไปที่ผู้คนที่แข็งแกร่งจากทั่วทุกมุมโลกในห้องโถงใหญ่ และกล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้ถึงตาของเอ็กวนเชียนเซ็กของฉันแล้วกฎของนิกายเอ็กวนเชียนของฉันฉันวางแผนว่าการแข่งขันครั้งนี้จะจัดขึ้นในลักษณะพิเศษทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมามีคนพูดว่า จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้จัดขึ้นโดยเอ็กวนเทียนซองกฎใดที่เอ็กวนจัดขึ้นเทียนซองฉันไม่มีความเห็นจักรพรรดิเอ็กวนเชียนหยุดเล็กน้อยและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลฟังฉันก่อน ชายคนนั้นนั่งลงโดยไม่พูดอะไรจักรพรรดิซวนเทียนกล่าวต่อ ในโลกดึกดำบรรพ์มีสถานที่ที่เรียกว่าภูเขาว่านกูและที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่สัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนลอยอยู่ด้วยฉันได้เรียนรู้เป็นพิเศษว่าในภูเขาว่านกู สัตว์ประหลาดที่ทรงพลังได้มาถึงขอบเขตแห่งกฎหมายแล้วฉันคิดว่าตำแหน่งของการแข่งขันนี้อยู่ที่ภูเขาวันกุพระที่เข้าร่วมการแข่งขันเข้าสู่ภูเขาวันกุฆ่ามอนสเตอร์และรับยามมอนสเตอร์ และพวกเขาจะจัดอันดับตามคุณภาพของเม็ดยามมอนสเตอร์ยิ่งฆ่ามอนสเตอร์ได้มากเท่าไหร่อันดับก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นคุณมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากได้ยินคำพูดของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ซวนเทียน ผู้คนในห้องโถงก็พูดคุยกันมากมายมีคนถามและกล่าวว่าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ภูเขาว่านกู่นั้นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้มีอำนาจบางคนมันอาจจะสามารถฆ่ามอนสเตอร์ได้แต่สำหรับคนที่อ่อนแอ การไปภูเขาว่านกูเป็นหายนะส่วนเทียนจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์กล่าวว่าอย่างไรก็ตามหลงหยวนมีเพียงสิบแห่งเท่านั้นถ้ากลัวตายก็เลือกที่จะไม่ไปยิ่งกว่านั้นคราวนี้ใช้เฉพาะยาอสูรเพื่อแยกแยะอันดับ ในส่วนตัวคุณยังสามารถหาคนเข้าร่วมได้กองกำลังฆ่าสัตว์อสูรฉันไม่มีความเห็นนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดพวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวและขาดการฝึกอบรมคราวนี้เป็นโอกาสที่ดี หลายคนพูดและเห็นด้วยกับวิธีการทดสอบนี้ท่านคณบดีท่านคิดว่าอย่างไรจักรพรรดิซวนเทียนผู้รอบรู้มองดูคณบดีศาลสวรรค์คณบดียิ้มเบาๆและกล่าวว่าถ้าฉันมีความคิดเห็นใดๆก็แค่ทำตามความปรารถนาของจักรพรรดิผู้รอบรู้จักรพรรดิเอ็กวนเทียนเศษยิ้มและกล่าวว่าถ้าเป็นกรณีนี้ทุกคนลงไปแจ้งสาวกเตรียมตัวให้พร้อมและพรุ่งนี้ไปวันวานภูเขาถ้ำเมื่อได้ยินดังนั้น ทุกคนก็ลุกขึ้นและจากไปทีละคนคณบดีของศาลสวรรค์ยังพาผู้อาวุโสภายใต้นิกายของเขากลับไปด้วยและเมื่อเขากลับมาเขาก็เรียกสาวกของเขายังมีคนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ผู้อาวุโสทั้งสิบคนส่งสาวกหนึ่งหรือสองคนรวมถึงสาวกที่โดดเด่นบางคนรวมทั้งสาวกที่ปิดสนิทของคณบดีประมาณยี่สิบคนคณบดีมองไปที่ยี่สิบคนหรือมากกว่านั้นที่รวมตัวกันและพูดว่า สถานที่ของการแข่งขันนี้คือภูเขาวันกุมันขึ้นอยู่กับการฆ่ามอนสเตอร์ยิ่งมอนสเตอร์ที่ฆ่าได้มากเท่าไหร่คุณภาพของยาเม็ดมอนสเตอร์ก็จะสูงขึ้นเท่านั้นง่ายขึ้นมันคือการเข้าสู่สิบอันดับแรกนอกจากนี้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเทียนยังระบุอย่างชัดเจนว่าคุณสามารถเข้าร่วมกองกำลังเพื่อฆ่ามอนสเตอร์นี่ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งเดียวอีกต่อไปแต่เป็นความร่วมมือระหว่างทีมฉันต้องการให้คุณรวมตัวกันและไป การสังหารมอนสเตอร์ที่ทรงพลังครั้งนี้หนึ่งในผู้เข้ารอบสุดท้ายของ Heavenly Court ของฉันจะนับเป็นหนึ่งเดียวใช่สาวกหลายคนพยักหน้าพร้อมกันในทางกลับกันเจียงเชนดึงความสนใจอื่นๆเข้าร่วมกองกำลังถ้าเขาเข้าร่วมกองกำลังเขาไม่เคยคิดที่จะเข้าร่วมกองกำลังกับสาวกของเทียนยูอันแต่กับเซี่ยวไฮและเชนยูดี้หากพวกเขาเข้าร่วมกองกำลังพวกเขาอาจรวมสามอันดับแรกได้เจียงเฉินเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อเห็นเจียงเฉินเหม่อลอยเซียวเย่ซานอดไม่ได้ที่จะถามอาเจียงเฉินตอบสนองและกล่าวว่าไม่ไม่มีอะไรเซียวเย่ซานกล่าวว่าคุณได้ยินไหมนี่เป็นปฏิบัติการร่วมกัน คุณต้องร่วมมือกับลูกศิษย์ศาลสวรรค์ของฉันเข้าใจแล้วยังไม่เต็มใจตกลงโอเคลงไปพักผ่อนกันเถอะคณบดีศาลสวรรค์หยุดเล็กน้อยเมื่อได้ยินเช่นนี้ลูกศิษย์หลายคนก็จากกันไป หลังจากเหล่าสาวกจากไปคณบดีของสถาบันสวรรค์ก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่าศิษย์เหล่านี้ต่อสู้และแข่งขันกันเองอยู่เสมอคราวนี้พวกเขารวมตัวกันได้ยาก ผู้อาวุโสหลายคนเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งไม่ต้องพูดถึงเหล่าสาวกแม้ว่าผู้อาวุโสของพวกเขาจะยังแข่งขันกันอยู่แต่ก็ไม่สามัคคีกันมากนักแวนเจี้ยนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า การแข่งขันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมและคุณไม่จำเป็นต้องได้รับผลงานที่ดีตราบเท่าที่คุณสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยผู้เฒ่าแวนนี่ไม่เหมือนคุณใช่หรือไม่เก่งและแข็งแกร่งมาก ผู้อาวุโสหัวเราะอย่างสนุกสนานแวนเจี้ยนยิ้มเบาๆแต่ไม่ตอบคณบดีถอนหายใจ มันไร้ประโยชน์ที่จะพูดสิ่งเหล่านี้ตอนนี้เมื่อพวกเขาไปที่ภูเขาวันกุและสัมผัสถึงพลังของมอนสเตอร์เท่านั้นที่พวกเขาจะรวมกันเซียวเย่ซานบยักหน้าและกล่าวว่าใช่แล้วบอกพวกเขาเดี๋ยวนี้ พวกเขาจะไม่ฟังและเมื่อพวกเขาประสบปัญหาพวกเขาจะรวมตัวกันตามธรรมชาติเราไม่ต้องกังวลมากเกินไปคราวนี้ยังมีคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากในลานสวรรค์ของฉันควิงกิ้งความแข็งแกร่งไม่เลว ไม่มีปัญหาในการชนะสิบอันดับแรกและศิษย์ของฉันเจียงเชนก็แข็งแกร่งเช่นกันและเขาและควิงกิ้งดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีถ้าทั้งสองร่วมมือกันพวกเขาจะอยู่ในสิบอันดับแรกอย่างแน่นอนในขณะนี้ เจียงเชนได้กลับไปยังที่อาศัยแล้วเขาไม่ได้จากไปและปรับลมหายใจในสวนอย่างระมัดระวังปรับสภาพและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไปหญิงงามในชุดสีน้ำเงินเดินมาเธอยืนอยู่ในสนาม มองไปที่เจียงเฉินที่กำลังนั่งไขว่ห้างขยับขั้นดอกบัวของเธอเล็กน้อยเดินไปและนั่งลงบนเก้าอี้หินข้างๆเธอเจียงเฉินรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นและหลังจากพบว่ามันคือชิงชิง เขาก็ถามอย่างเฉยเมยว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าชิงชิงเม้มริมฝีปากของเธอและยิ้มและกล่าวว่าไม่มีอะไรแค่การแข่งขันครั้งนี้อยู่ที่ภูเขาวันกุภูเขาวันกุ แต่ในสถานที่อันตรายมีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังมากมายถ้าเราอยู่คนเดียวเราไม่สามารถทำอะไรได้เราจะรวมพลังกันไหมเธอยิ้มด้วยความมั่นใจบนใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเธอเธอกล่าวว่าถ้าคุณและฉันร่วมมือกัน มันจะไม่ยากที่จะฆ่ามอนสเตอร์ที่ทรงพลังและมันจะไม่ยากที่จะเข้าสู่สิบอันดับแรกด้วยกันเจียงเฉินเหลือบมองควิงกิ้งภายใต้สถานการณ์ปกติเขาจะเห็นด้วยแต่คราวนี้เขามีเพื่อนแล้วพวกเขาคือ เซียวไฮและเชนยูดี้เซียวเฮยก้าวสู่ขั้นที่เก้าของการเป็นนักบุญและเฉินยู่เตี่ยบุกเข้าสู่อาณาจักรแห่งกฎหมายทั้งสามคนร่วมมือกันฆ่าแม้กระทั่งมอนสเตอร์ในขอบเขตกฎหมาย ไม่มีปัญหาในการฆ่าสัตว์ประหลาดในขอบเขตกฎหมายและรับยาปีศาจในขอบเขตกฎหมายเพื่อเข้าสู่สิบอันดับแรกเฮ้คุณหมายความว่ายังไงเมื่อเห็นว่าเจียงเชนไม่ได้พูดเป็นเวลานานควิงกิ้ง ก็อดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นยืนด้วยความไม่พอใจบนใบหน้าของเธอและพูดว่าคุณรู้ไหมว่ามีคนต้องการตั้งทีมกับฉันกี่คนฉันมาหาคุณแต่คุณดูไม่เต็มใจเจียงเฉินยิ้มเบาๆและกล่าวว่า ฉันไม่ต้องการสร้างทีมกับคุณจริงๆบ้าจริงชิงชิงสาปแช่งด้วยความโกรธ บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทรีซัมข้อควิงกิ้งหงุดหงิดมากเธอมองไปที่เจียงเชนและรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเจียงเชนนั้นดีดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมกองกำลังจากมุมมองของเธอ ตราบใดที่เธอเข้าร่วมกองกำลังกับเจียงเฉินและพบศิษย์ที่แข็งแกร่งกว่าจากศาลสวรรค์สามคนก็เพียงพอแล้วและหากทั้งสามคนรวมพลังกันพวกเขาควรจะสามารถทำให้สามอันดับแรกมีเสถียรภาพได้อย่างไรก็ตามเจียง เชนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเจียงเชนมองไปที่ควิงกิ้งที่กำลังโกรธและพูดว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการเข้าร่วมกองกำลังกับคุณฉันแค่มีคู่หูอยู่แล้วและไม่ใช่ว่ายิ่งมีคนในทีมนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แค่สองหรือสามคนเพราะยิ่งมีคนมากเท่าไรคุณก็ยิ่งต้องต่อสู้มากขึ้นเท่านั้นยิ่งคุณฆ่ามอนสเตอร์ได้มากเท่าไรเมื่อได้ยินเช่นนี้ชิงชิงก็สูดหายใจเข้าลึกๆมองที่เจียงเฉินและถามว่า ใครคือเพื่อนของคุณมีสหายที่เหมาะสมกว่าฉันในศาลสวรรค์หรือไม่เจียงเฉินหัวเราะเขายิ้มและกล่าวว่าไม่ใช่สาวกของศาลสวรรค์คุณชิงชิงโกรธอีกครั้งเมื่อได้ยินว่าเธอไม่ใช่ ลูกศิษย์ของศาลสวรรค์ตกลงเจียงเฉินหยุดเล็กน้อยและพูดว่าถ้าคุณอยากอยู่กับฉันจริงๆฉันก็จะไม่เต็มใจสัญญากับคุณนำคุณมาหนึ่งอันและนำคุณเข้าสู่สิบอันดับแรกสำเร็จใครหายาก ควิงกิ้งวิดเสียงครวญครางเย็นเหยียบเขาหันหลังเดินจากไปเจียงเชนยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ไม่นานหลังจากที่เธอจากไปเซียวยูเอซานก็ปรากฏตัวขึ้นคุณคิดว่าไงเซียวเย่ซานถามเจียงเชน ตกตะลึงครู่หนึ่งและถามว่าคุณคิดอย่างไรเซียวยูเอซานกล่าวว่าคราวนี้คุณสามารถสร้างทีมเพื่อฆ่ามอนสเตอร์ร่วมกันได้สาวกของเอ็กวนเชียนเซ็กหรือนิกายอื่นๆจะต้องดึงทีมตอนนี้ ศาลสวรรค์ของฉันไม่ได้อ่อนแอในครั้งนี้ถ้าคุณสามารถเข้าร่วมกองกำลังกับควิงกิ้งและคนอื่นๆก็จะไม่ยากที่จะเข้าสู่สิบอันดับแรกเมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเชนกล่าวว่าฉันมีคู่หูอยู่แล้วอ่า เซียวยูเอซานตกตะลึงครู่หนึ่งและถามว่าคุณไม่ได้มาจากโลกและคุณมีเพื่อนร่วมทางในพรามอเดียลเรียวเจียงเชนยิ้มแต่ไม่ได้ตอบคำถามนี้เซียวยูเอซานไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไป ไม่ว่ายังไงก็ตามตราบใดที่คุณสามารถติดสิบอันดับแรกได้มันก็จะให้ใบหน้าของคณบดีเทียนและใบหน้าของอาจารย์สิบเจียงเฉินมั่นใจเซียวยูเอซานไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นและหันหลังเดินจากไป เจียงเชนยังคงปรับอัตราดอกเบี้ยของเขาต่อไปวันหนึ่งไม่นานก็ผ่านไปวันรุ่งขึ้นนอกห้องโถงใหญ่ของเอ็กวนเทียนสองที่แห่งนี้รวบรวมอัจฉริยะทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้รวมมากถึงหนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คนแน่นอนความแข็งแกร่งของผู้ฝึกฝน หนึ่งแสน คนโดยทั่วไปอยู่ในขั้นที่ สี่ถึงห้า ของการชำระให้บริสุทธิ์และน้อยกว่าขั้นที่ ห้า ของการชำระให้บริสุทธิ์จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเชียน ปรากฏตัวที่ทางเข้าห้องโถงใหญ่มองดูพระหนึ่งแสนรูปที่เข้าร่วมการแข่งขันด้านหน้าและพูดเสียงดัง ทุกคนการแข่งขันครั้งนี้จะจัดขึ้นที่ภูเขาวันกุเขาอธิบายสถานที่แข่งขันและวิธีการแข่งขันในขณะเดียวกันก็บอกว่าคุณสามารถสร้างทีมได้ และเกณฑ์ในการตัดสินอันดับก็คือคุณภาพของเม็ดยาอสูรสำหรับคุณภาพเดียวกันการจัดอันดับจะขึ้นอยู่กับปริมาณเวลานี้คือหนึ่งเดือนฆ่ามอนสเตอร์มากเท่าที่คุณต้องการภายในหนึ่งเดือน ยิ่งคุณได้รับมอนสเตอร์มากคุณภาพยิ่งสูงยิ่งอันดับสูงขึ้นเข้าใจไหมเข้าใจแล้วเสียงเรียบๆดังขึ้นตกลงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเชียนเปิดปากของเขา มองไปที่โรงไฟฟ้าบางแห่งที่มีอยู่และกล่าวว่าทุกคนได้โปรดร่วมมือกับข้าเพื่อเปิดทางที่ว่างเปล่าเมื่อได้ยินเช่นนี้โรงไฟฟ้าจำนวนมากก็ยืนขึ้นมหาอำนาจหลายสิบคนรวมตัวกันออกแรงอันทรงพลัง บังคับทำลายความว่างเปล่าและเปิดทางผ่านทุกคนได้โปรดเวลาคือหนึ่งเดือนหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนทางเดินจะเปิดขึ้นอีกครั้งและคุณสามารถกลับมาพร้อมกับทางเดิน เมื่อเสียงของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเชียนดังขึ้นผู้คนที่อยู่ด้านหน้าห้องโถงก็เข้าไปในห้องโถงผ่านไปทีละคนหายไปในท้องฟ้าเหนือห้องโถงเอ็กวนเชียนซองเจียงเฉินทำเช่นเดียวกัน ทันทีที่พวกเขาปรากฏตัวนอกห้องโถงพวกเขาพบเซี่ยวไฮและเชนยูดี้ทั้งสามคนอยู่ด้วยกันและเข้าไปในช่องวอยพร้อมกันหลังจากข้ามทางเดินพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยแล้ว นี่คือพื้นที่ว่างเบื้องหน้าคุณคือขุนเขาท้องฟ้าแห่งขุนเขาและเมฆครึ้มลึกลงไปในภูเขามีเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักและเสียงคำรามก็ทำให้หูหนวกนี่คือภูเขาวันกุใช่ไหม เซียวเฮยเห็นเทือกเขาข้างหน้าเขาเขากำลังจะขยับตัวมองไปที่เจียงเฉินและพูดว่าเจ้านายคราวนี้เราจะขึ้นไปถึงสามอันดับแรกได้ไหมเจียงเฉินยิ้มเบาๆและกล่าวว่าถ้าไม่มีเหตุบังเอิญ เราสามคนจะสามารถครองสามอันดับแรกได้เจียงเชนมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากและเขาก็มั่นใจในความแข็งแกร่งของเซี่ยวไฮและเฉินยู่ยี่ไม่ต้องพูดถึงอาณาจักรธรรมะ ว่ากันว่าเป็นขั้นที่เก้าของการเป็นนักบุญซึ่งแน่นอนว่าเป็นอาณาจักรที่สูงที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้และร่างกายของเขาก็มาถึงขั้นกลางของขั้นที่แปดของการเป็นนักบุญเมื่อเทียบกับเซี่ยวไฮแล้ว ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนักและเขามีท่าสังหารมากมายและทั้งสามคนก็รวมพลังกันแม้แต่สัตว์ประหลาดในขอบเขตของกฎหมายสามารถฆ่าพวกเขาได้ใครสามารถฆ่าผู้ปลูกฝังที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ดังนั้นเจียงเชนจึงมั่นใจมากว่าเขาสามารถชนะสามอันดับแรกได้รอบๆผู้คนยังคงล้มลงหลังจากที่คนเหล่านี้เดินออกจากทางที่ว่างเปล่าพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มมองหาเพื่อนร่วมทางเจียงเฉิน เสียงมาจากด้านหลังเจียงเชนหันกลับมามองและพบว่ามันคือควิงกิ้งด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาพูดมันคือชิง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 เข้ามาเหลือบมองที่เสี่ยวเฮยและเฉินยู่เตี๋ยและถามว่า นี่เพื่อนคุณเหรอ ยักหน้าในเวลานี้ผู้คนจำนวนมากมาจากระยะไกลคนเหล่านี้เป็นสาวกของเฮเวนลี่คอร์ดและเจียงเชนได้พบกับศิษย์ของเซี่ยวยูเอซานเท่านั้นไบซิยู และไม่รู้จักคนอื่นเลยศิษย์น้องชิงชิงผู้นำเดินเข้ามาเรียกเขาสวมเสื้อคลุมสีขาวและบนเสื้อคลุมมีคำว่าเทียนยูอันสลักไว้เขาหล่อมากประณีตมากและในแวบแรกเขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูง ควิงกิ้งแนะนำเจียงเชนนี่คือรุ่นพี่ของฉันและเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดของคณบดีเขาอายุน้อยแต่การฝึกฝนของเขามาถึงขั้นที่แปดของการเป็นนักบุญแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับความนิยมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์ครั้งนี้ ขั้นที่แปดเจียงเฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าในหมู่สาวกของศาลสวรรค์จะยังมีมหาอำนาจในขั้นที่แปดของการชำระให้บริสุทธิ์ใช่ชิงชิงกล่าวศิษย์พี่หลินหยวนแข็งแกร่งมาก ด้วยเขาเป็นผู้นำในครั้งนี้ศาลสวรรค์ของเราจะได้รับการจัดอันดับที่ดีอย่างแน่นอนคุณเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสเซี่ยวเจียงเฉินดวงตาของลินยูอันก็ยังคงอยู่บนเจียงเชนเขาพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันเคยอยู่ในสถานที่พักผ่อนมาก่อนฉันได้ยินเกี่ยวกับคุณหลังจากที่ฉันจากไปคุณเอาฝ่ามือทั้งสามของซิชูเฮงคุณไม่ได้อ่อนแอเข้าร่วมทีมของฉันคุณฉันและน้องสาวควิงกิ้งถ้าพวกเขาสามคนร่วมมือกัน พวกเขาจะอยู่ในสิบอันดับแรกอย่างแน่นอนหลินหยวนเป็นลูกศิษย์ที่สนิทสนมของคณบดีเขามีความภาคภูมิใจมีสาวกมากกว่า ยี่สิบ คนที่เข้าร่วมการแข่งขันในเฮเวนลี่คอร์ตในครั้งนี้แต่เขาเลือกเฉพาะ ควิงกิ้งและเจียงเชนเป็นหุ้นส่วนเท่านั้นเมื่อสาวกในสวรรค์คนอื่นๆได้ยินว่าลินยูอันพูดถึงเจียงเชนและควิงกิ้งเท่านั้นพวกเขาก็กังวลในทันทีพี่ใหญ่หลิน คณบดีขอให้พวกเรามาด้วยกันใช่ทำไมคุณถึงพารุ่นพี่ชิงชิงและเจียงเฉินมาเท่านั้นทุกคนต่างพูดขึ้นหากไม่มีลินยูอันในทีมพวกเขาจะไม่มีทางเอาชนะมอนสเตอร์ที่ทรงพลัง ดังนั้นพวกเขาจะไม่สามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ดีได้เจียงเชนเหลือบมองลินยูอันยิ้มเบาๆและพูดว่าพี่ใหญ่ลินฉันมีเพื่อนอยู่แล้วดังนั้นฉันจะไม่เข้าร่วมกับคุณหลังจากพูดเธอมองไปที่ ควิงกิ้งชิงชิงคุณต้องการมากับฉันหรือกับพี่หลินผู้ชมต่างตกใจเมื่อคำเหล่านี้ออกมาแม้แต่หลินหยวนก็ยังตกใจความแข็งแกร่งของเขามาถึงขั้นที่แปดของการเป็นนักบุญแล้วความแข็งแกร่งนี้ แข็งแกร่งมากกับเขาการเข้าสู่สิบอันดับแรกนั้นไม่ใช่เรื่องยากตอนนี้เจียงเชนปฏิเสธฮะเขายังเป็นคนหยิ่งยโสเจียงเฉินปฏิเสธเขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มเบาๆแล้วพูดว่า น้องชายเจียงฉันหวังว่าคุณจะได้รับผลที่ดีเขาพูดพร้อมกับมองไปที่ชิงชิงน้องชิงชิงคุณจะเลือกอย่างไร